ได้เวลาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ เด็กๆวันนี้เพื่อนของเราเขาไปสำรวจลำน้ำนะครับเขาไปเจอหอยฝาเดียวชนิดหนึ่ง เอ่อเขาเรียกหอยโข่งหอยโข่งไม่ใช่หอยเชอรี่หอยเชอรี่ไม่ใช่หอยโข่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เราเริ่มวาดกันเลยนะครับ เอ่อเราจะผมวันนี้ผมจะวาดสองด้านคือด้านก้นกับด้านปากมันนะครับ เราก็วางตำแหน่งก่อนว่าประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่า ฝาของหอยโข่งเนี่ย มันวนขวาวนขวาคือวนไปด้านนี้นะครับ ถ้าวนซ้ายวนด้านนี้ นะครับ แล้วเราก็วนเลยวาดด้านก้นก่อน สังเกตดูดีๆนะครับ เด็กๆ เราสังเกตเห็นยังไงทำตามที่เราสังเกตเห็นให้ได้มากที่สุดนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไรสมุดบันทึกของเรา แล้วก็ตรงก้นเขาเนี่ยเขาจะเอ่อไม่แหลมปิดเหมือนกับหอยทะเลหรือหอยตัวอื่นครับเพราะมันจะป้านๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวาดทางด้านปากบ้าง ปากเขาแบนบานใหญ่นะครับ เราก็วาดทรงกลมก่อน แล้วก็ปากเขาจะเป็นทรงรูปทรงลีลีที่เบี้ยวๆนะครับ แล้วก็มีด้านตัวเขา ตัวนี้เขายังมีฝาปิดอยู่นะครับ เราก็วาดฝาปิดไปด้วย เขาจะมีลายๆนิดนึงนะครับ ตามอย่างที่เราสังเกตเห็น นะครับ ทำตามที่เราสังเกตเห็นให้ชัดที่สุดให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อได้แล้วก็ เตรียมลงสีครับ ขอตัดเส้นแป๊บนึง เด็กๆจะไม่ตัดเส้นก็ได้นะครับ จะใช้สีตามที่เราถนัดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีไม้สีชอล์ก นะครับ เอาละครับ เมื่อได้แล้วก็สีโดยรวมเขาคือสีออกเหลืองๆน้ำตาลนะครับ เราก็ลงสีเหลืองน้ำตาลไปก่อนเลย แต่แล้วเขาก็จะมีสีน้ำตาลอมเขียวๆนะครับ เราก็เริ่มใส่น้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับ ใส่สีที่น้ำตาลเข้มไล่ไปเรื่อยๆ ตามที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีลายหน่อยๆนะครับ นิดๆ เราก็ใส่น้ำตาล ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ระบาย บันทึกด้านที่ เป็นก้นที่มันป้านๆนิดนึง เอานะครับ เราลงสีด้านก้นเสร็จแล้วต่อไปเราลงสีด้านปากมั่ง ก็ผมเห็นว่าขอบมีสีอ่อนๆเหลืองๆนะครับ แล้วก็ระบายสีขอบก่อนเลย แล้วก็ระบาย ในเปลือกให้ทั่วนะครับ แต่แล้วในปากเขาเนี่ยก็มีสีออกเทาๆนะครับ แล้วก็มีลายด้วยลายเป็นวงวงโค้งๆนะครับ มันก็ไม่เรียบนะครับ เราก็ทำเป็นเงาตามที่เราสังเกตเห็นนะครับ เอาละพอเสร็จแล้วเราก็มาทำที่เปลือกนะครับ เปลือกเขาก็เป็นออกสีน้ำตาลเขียวนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะบันทึกสักนิดหนึ่งนะครับ ชื่อเขาคือหอยโข่ง เด็กๆพบที่บ้านห้วยเขียงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเด็กๆตั้งใจบันทึก แล้วก็เวลาออกไปสำรวจธรรมชาติ หรือไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับ เราเอาสมุดบันทึกไปด้วย แล้วก็จดบันทึกตามแบบฉบับของเรา สมุดบันทึกเป็นของเรา สวยไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้เด็กๆ หัดทำ แล้วก็หัดวาด แล้วก็หัดสังเกต แล้วก็บันทึกนะครับ อย่าลืมนะครับ